มื้อนี้ตอนแลงหลังเลิกเรียนพวกเธอไปเล่นบ้านฉันบ่ ฉันมีหยังสิเซอร์ไพรส์พวกเธอนำ
จริงเหรอ อยากรู้จังเลย คืออะไรนะ
ฉันไปนำแหน่เด้อออม
ไปนำ ไปนำ
โอเค โอเค ไปเบิดนี่ล่ะ
โอเค
ว่าไงเนี่ย เฮาได้ยินพวกผู้หญิงมันเว้ากัน ว่าสิไปบ้านไผนี่ล่ะ
ไป เฮาไปถามพวกเขากันเถอะ ไป เฮาไปถามเขาเถอะ
น้ำ แลงนี้พวกโตสิไปไส มีเวลาว่างอีหลีเนาะ
สิไปเล่นบ้านออมนะสิ เห็นว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะ
ตื่นเต้นแท้สู พวกสูสิไปนำบ่ล่ะ
ออม เฮาไปนำแน่
เออ เออ ตอนแลงเด้อ
ยามแลงพ้อกัน ออม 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 อยู่บ้านบ่ พวกเฮามาแล้ว
อยู่ อยู่ คือมาช้าแท้ รอโดนแล้วเด้นี่ เข้ามา นั่งก่อนมา
ไป ไป ขึ้นไป ไป
ได้ละแนวสิเซอร์ไพรส์อะ
แป๊บนึง แป๊บนึง
อุ้ย แบว
โอ้ มันสิเป็นหยังน้อนี่น้อ
ถามเบิ่ง ถามเบิ่ง
แถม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  นี่เด้ของที่เฮาสิเซอร์ไพรส์พวกเธอ
อาร์ตไอโฟนรุ่นใหม่เลยตัวนี้
แม่นแล้ว เป็นของขวัญที่แม่เฮาซื้อให้เพราะเฮาสอบได้เกรดดี
ฮ่า เฮาก็อยากได้ไอโฟนแท้ เฮ็ดจั่งใดคือสิมีบุญวาสนาแบบออมน้อ ย่าครับ มีกลับมาแล้วครับ
ลาไปไสมามาอยู่ค่ำแท้คือบ่ฟ้าวมาแหน่
ย่าสวัสดีครับ
หวัดดีล่ะ ไปไสมาคืออยู่ค่ำแท้คือบ่ฟ้าวมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยายแก่แล้ว
ผมไปบ้านออมมาครับ
บักลาไปหยังมา ไปบ้านออมมาติ
ครับ ออมซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ
โอ้
ย่าครับ ผมอยากได้โทรศัพท์ใหม่แฮงๆครับ ช่วงนี้ครูก็ให้เรียนออนไลน์นำ ย่าพอสิมีเงินซื้อให้ผมบ่ครับ ถ้าย่าซื้อให้ผม ผมสิตั้งใจเรียน เป็นคนดีของย่าเลยครับ
โทรศัพท์อันนี้ก็ใช้ได้อยู่เดะล่ะล่ะ พอใช้ได้อยู่ หมู่เขามีใหม่ก็ให้เขามีไป เออ อันหมู่เขาได้ไอโฟนก็ให้เขาได้ไปเด้อ เฮาพอใช้ได้อยู่ ให้เฮาได้ทำการทำงานก่อน หาเงินเก็บเอา ซื้อเอาเอง มันค่อยภูมิใจในตัวของตัวเจ้าของเอง เออ บักหล่าก็อย่าฟ้าวนำหมู่ ให้เขาได้ไปเด้อ เอาใช้อันนี้ไปก่อน บักหล่าควรนำหลักปรัชญาของพระองค์ท่าน มาเป็นหลักการดำเนินชีวิตเด้อ ดังพระราชดำรัสที่ว่าเศรษฐกิจแบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินน่ะหมายความว่าอุ้มชูตัวเองได้ แล้วก็ให้มีความเพียงพอกับตัวเองเด้อล่ะ
ผมขอบคุณครับย่าที่เตือนสติผม ผมสินำคำสั่งสอนของย่าไปเป็นหลักในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ